อาจารย์ครับในฐานะที่เป็นอดีตกกตเหตุการณ์วันนี้ทักษิณโดนไปจำเนี่ยพรรคเพื่อไทยบวกหรือลบครับ
บวกหรือลบใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าบางคนก็บอกเฮ้ยนี่บวกเลยนะโอ้โหยอมติดคุกบางคนบอกเฮ้ยลบไม่มีหัวก็ต้องถามท่านในฐานะที่ท่านเป็นกกตเนี่ยเคยเป็นกกตเนี่ยอย่างเงี้ยมันจะบวกหรือลบครับ
คือถ้าผมประเมินนะ
ครับ
การที่เขาไม่กลับมาเนี่ยจะเป็นผลเสียมากกว่า
อืม
นะครับก็คือเท่ากับว่าหลบลี้หนีคดีอีกรอบหนึ่ง
ครับ ครับ
นะครับก็จะเป็นสิ่งซึ่งถูกนำไปโจมตีได้มากกว่า
อืม
นะครับ
ครับ
แต่ถ้าถามในเชิงของความคล่องตัวนะครับว่าระหว่างอยู่ต่างประเทศกับอยู่ในคุก อะไรสามารถที่จะบัญชาการหรือสามารถที่จะส่งสัญญาณต่างๆออกมาให้เกิดการเคลื่อนไหวได้มากกว่ากัน
อืม
ก็อยู่ต่างประเทศอ่ะ
เออใช่
<laughs> คล่องตัวกว่าใช่ไหมครับเพราะว่ายังเป็นอิสระนะครับยังมีโทรศัพท์ติดต่อกันได้ยังมีคนบินไปหาต่างๆได้นะครับ
ใช่ครับใช่ครับ อืม อืม เออ
แต่ถ้าอยู่ในคุกแล้วเนี่ยก็จำกัดอิสรภาพนะ ไม่มีโทรศัพท์มือถือใช้นะ
อืม
แล้วก็ไม่รู้ข่าวสารต่างๆรู้ข่าวสารจำกัดเท่าที่เขาจะให้เพราะฉะนั้นในเชิงของการที่จะสั่งการบังคับบัญชาต่างๆเนี่ยมันก็จะทำไม่ได้นะครับ
อืม
แต่โดยรวมเนี่ยก็คือถ้ามองในภาพที่ว่าถ้าพรรคจะดำเนินการกิจการพรรคต่อไปเนี่ย ก็เสียสละคุณทักษิณนะหรือคุณทักษิณยอมเสียสละเนี่ยก็ถือว่าเป็นผลดีมากกว่าครับ
อ๋อเป็นผลดีมากกว่านะครับแล้วก็ อาจารย์ครับถ้ามีการเลือกตั้งสมมุติว่าใน4 เดือนเนี่ยบวกอีก3 เดือนเนี่ยเลือกตั้งใน7 เดือนเนี่ย คะแนนนิยมในสายตาของอาจารย์เนี่ย เพื่อไทยจะมาเป็นไง
คือต้องฟื้นฟูกิจการ
ครับ
นะฟื้นฟูความเชื่อมั่น แล้วก็ป้องกันการไหลออกของสสนะครับ
ครับ
คือตอนนี้ยังนั่งโต๊ะประชุมกันยังเห็นประเภทยังพร้อมเพรียงแหละ
ครับ
แต่ว่าพอไปอีกสักระยะหนึ่งไปเรื่อยๆนะครับก็จะทุกคนก็จะเริ่มประเมินสถานการณ์ว่าเอ๊ะอยู่ต่อไปเนี่ยมันเข้าท่าหรือเปล่า
อืม
หรือจะหาทางที่อยู่ใหม่ดีกว่าหรือเปล่านะครับซึ่งจากนั้นเนี่ยคือเรียกว่ากระแสไหลออกก็จะมีมากขึ้น
อืม
นะครับ แล้วก็ตัวคุณแพทองธารเองเนี่ย ก็ยังนั่งประชุมเป็นหัวหน้าพรรคนะ
ครับ
ซึ่งผมก็ยังงงว่ากกต.ทำไมไม่ส่งหนังสือเตือนไปสักทีหนึ่งว่าเธอจะต้องพ้นสภาพกับการเป็นหัวหน้าพรรคได้แล้วนะอันนี้ผมว่าเป็นประเด็นซึ่ง ทำไมกกต.ยังไม่เคลื่อน ยังไม่ดำเนินการเพราะว่าเขียนไว้ชัดเจนในข้อบังคับพรรคว่า คนซึ่งเป็นกรรมการบริหารพรรคเนี่ยจะต้องมีจริยธรรมเทียบเท่าสสนะครับ แล้วก็คุณแพทองธารเนี่ยโดนศาลรัฐธรรมนูญตัดสิทธิ์นะครับด้วยเหตุว่าขาดจริยธรรม ดังนั้นเนี่ยมันก็โดยอัตโนมัตินะครับว่าไม่สามารถดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคได้แต่กกต.ก็ยังไม่ได้ดำเนินการในการแจ้งไปยังทางพรรคเพื่อไทยครับ
ครับ เรียนถามอาจารย์อีกนักร้องเขากำลังจะไปยื่นแล้วนะครับเรื่องนี้เพราะว่าเขาบอกว่ากำลังจะไปยื่นแล้วว่าเอ๊ะเข้าไปประชุมพรรคได้ยังไงอะไรได้ยังไงยังสั่งการได้ยังไงเนี่ยในเมื่อศาลรัฐธรรมนูญนี่ผูกพันทุกองค์กรไม่ใช่เหรอครับอาจารย์
อ๋อครับ ใช่ครับใช่
อืม
นะฮะก็อาจจะเป็นไปได้ว่ากกต.ก็อ้างว่าให้รอคำวินิจฉัยที่เป็นทางการคำวินิจฉัยกลางที่เป็นทางการเผยแพร่ออกมาก่อนอะไรประมาณนี้
อืม
คือกกต.ไม่ค่อยได้ดูทีวีไม่ค่อยฟังข่าวหรือเปล่าไม่ทราบนะฮะเลยต้องรอเอกสารที่เป็นทางการไปถึงหรือเปล่าทำนองนี้
อ๋อ เออใช่นะครับเพราะว่าตรงนี้มันต้องตัวนี้มันต้องเร็วแล้วนะครับว่าออกมาเป็นอย่างไรเนี่ยแต่กลับก็เฉยไปหมดเลยกกต.เฉยไปหมดเลยถามอาจารย์อีกว่า แล้วอย่างเงี้ย คดีสวสีน้ำเงินน่ะ คดีเขากระโดงเนี่ย มันจะคืบหน้าได้ไหมครับ
ก็ต้องเดินหน้าต่อ สังคมจับจ้องอยู่ครับ จะมาเป่าคดีให้กลายเป็นศูนย์นะไม่ได้
อืม
และยิ่งเอาคนซึ่งเห็นบอกว่าอาจจะมีความเชื่อมโยงเกี่ยวข้องกับทางบุรีรัมย์นะครับ มาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเนี่ย ผมว่าไม่ค่อยจะ เป็นที่ไว้วางใจนักนะ
ครับ
คือมันก็ทำให้คนรู้สึกเอ๊ะ ว่าเหมือนกับเอาคนซึ่ง มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดนะครับมากกว่าที่เอาคนที่มีความรู้ความสามารถเข้ามาทำหน้าที่นะครับคือท่านอาจจะเก่งก็ได้นะเราไม่รู้นะ
ครับ
แต่ว่าพอโดยที่ไปที่มาบอกว่าเป็นอดีตผู้กำกับที่บุรีรัมย์เนี่ยสังคมก็รู้สึกว่า ยังรู้สึกไม่ค่อยวางใจเท่าไหร่นะครับ
ครับเพราะว่าสังคมเตือนผ่าน Facebook นะครับที่ผมทำข่าวแล้วดูมาเนี่ยสังคมเตือนด้วยความรักคุณอนุทินเลยนะครับว่าอย่าไปยุ่งกับกระทรวงมหาดไทยแล้วก็อย่าไปยุ่งกับกระทรวงยุติธรรมให้เอาคนอื่นเข้ามาเถอะปรากฏว่ายุ่งทั้งคู่เลยตัวเองเป็นเองเลยตอนแรกนึกว่า
ครับ ครับ
มนัส พรหมเผ่าจะเป็นนะครับเอ๊ะแล้วเขาไม่กลัวเหรอครับ
มหาดไทยไม่เป็นไรหรอกครับเพราะว่าอาจจะเป็นกระทรวงใหญ่แล้วก็ดูแลหลายๆเรื่องนะครับ
ครับ
แต่ว่ายุติธรรมเนี่ย เพิดว่ามันอาจจะเกี่ยวข้องโดยตรงกับหลายๆหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินคดีนะครับดังนั้นเนี่ยเอามืออาชีพมาน่าจะดีกว่า
ครับ
นะครับ
ครับมหาดไทยเขาห่วงเรื่องนี้ครับอาจารย์เขาห่วงเรื่องกรมที่ดินจะไม่ยอมลงนามตลอดเลยเนี่ยครับเขาห่วงตรงนี้แหละครับก็จะบอกอย่าไปยุ่งอะครับเนี่ยแล้ววันนี้ก็ยังลงไม่ได้เลย
คือผมว่ามันอาจจะมีประเด็นข้อกฎหมายอะไรบางอย่างอยู่เหมือนกัน
ครับ
นะครับเพราะว่าตั้งแต่สมัยรัฐบาลเพื่อไทยเนี่ย
ครับ
ก็คุยนักคุยหนาไม่เหรอ
ใช่ครับ
ว่าเนี่ยจะออกคำสั่งเพิกถอนทันที
ครับ
นะครับตอนนั้นเห็นบอกว่าออกข่าววันที่1 สิงหานะครับแล้วบอกว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะเพิกถอนนะที่จะลงนาม
ครับ
แต่จนถึงวันนี้ก็ยังไม่มีการลงนาม
ใช่ฮะ
นี่ยังรัฐบาลรักษาการอยู่นะเขายังไม่ได้เป็นรัฐบาลนะเขายังไม่ได้มีอำนาจในการบริหารราชการแผ่นดินนะ
ครับ ครับใช่ครับ ครับ
เพราะว่าครม.ชุดใหม่เนี่ย แม้จะฟอร์มเสร็จแล้วเนี่ยก็ยังต้องทูลเกล้าขึ้นไป ให้โปรดเกล้าแต่งตั้งลงมาต้องนำเข้าถวายสัตย์นะถึงจะสามารถที่จะปฏิบัติหน้าที่ในการบริหารราชการแผ่นดินได้อย่างสมบูรณ์นะครับ
ครับ
ดังนั้นก็ยังอยู่ที่เพื่อไทยอ่ะ
ครับ
นะเชียร์เลยครับถ้าผิดทำเลยจัดการเลยนะพรุ่งนี้เพิกถอนเลยนะคนตบมือแน่นอนครับแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าติดปัญหาข้อกฎหมายต่างๆอะไรยังไง
เออ โอ้ผมเห็นด้วยกับอาจารย์สมชัยเลยครับเพราะว่าภูมิธรรมนี่เลอะเทอะมามากแล้วแล้วก็พูดไปพูดมาไอ้นี่บอกจะทำไม่เห็นทำเลยแล้วก็อ้างว่าเอ็นไหลเจ็บอีกแล้วเซ็นไม่ได้เดี๋ยวผมก็ไม่เข้าใจว่ามันอะไรกันนักหนานะครับแล้วมันเล่นเล่นอย่างนี้แล้วมันจะไหวเหรอครับอาจารย์
ครับ ใช่ใช่ ครับคือก็เราก็ไม่รู้ไงว่าในแง่ของข้อกฎหมายต่างๆเนี่ยมันมีข้อจำกัดอะไร
ครับ อืม
และทำไมกรมที่ดินจึงขนาดเป็นรัฐบาลเพื่อไทยกะจะบี้เรื่องนี้เป็นการเฉพาะแล้วเนี่ย
อืม
ก็ยังไม่ยอมทำอะไรอะนะ
ครับ
ฮะ
ครับ
ราชการประจำเขาอาจจะกลัวเหมือนกันว่าเวลาเขาทำไปแล้วเนี่ยมันอาจจะกลับมาเป็นผลเสียต่อตัวเขาเองนะครับก็เหมือนกรณีชั้น 14 เนี่ยเรายังไม่รู้นะครับว่าไอ้เอฟเฟกต์ที่มันจะเกิดขึ้นตามมาเนี่ยที่เรียกว่าเป็น after shock เนี่ยมันจะยังอีกกี่คนนะ ข้าราชการหมอนะครับทั้งราชทัณฑ์ทั้งโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยอีกกี่สิบคนไม่รู้ที่อาจจะโดน ดำเนินการ ข้อหาที่ว่ากระทำการโดยมิชอบนะครับโดนปปช.เล่นงานโดนสอบวินัยโดนโทษอาญานะครับ